สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามจากสมาชิกนะคะ มีคำถามจากสมาชิกถามว่า สอบถามครับ ม.40 70 บาท กรณีเสียชีวิตจะต้องส่งเงินประกันกี่เดือน ถึงจะได้ค่าทำศพครับ คนที่สมัครมาตรา 40 นะคะ ส่งทางเลือกที่ 1 จำนวนเงินที่จ่ายก็คือ 70 บาทนะคะ ในกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าทำศพเท่าไหร่นะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ กรณีที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ภายใน 12 เดือน ย้อนหลังอาจจะติดต่อกันหรือไม่ติดต่อกันก็ได้ แต่ถ้านับได้ 6 เดือนนะคะ ก็จะสามารถได้สิทธิ์กรณีเสียชีวิตค่ะ โดยสิทธิ์กรณีเสียชีวิตก็จะมี 1 ค่าทำศพนะคะ จะได้ค่าทำศพเป็นเงิน 25,000 บาทนะคะ จ่ายให้กับผู้จัดการงานศพค่ะ แต่หากมีการส่งเงินสมทบมาเรื่อยๆ นับได้ถึง 60 เดือนนะคะ ก็จะได้เงินเพิ่มเป็นเงินสงเคราะห์ศพนะคะ อีก 8,000 บาทค่ะ สรุปแล้ว คนที่ส่งมาได้ 6 เดือนนะคะ จะได้ค่าทำศพเป็นเงิน 25,000 บาทนะคะ ให้กับผู้จัดการงานศพ แต่ถ้าส่งมาเรื่อยๆ จนถึง 60 เดือน ซึ่งก็คือ 5 ปีนั่นเองนะคะ ก็จะได้เงินเพิ่มอีก 8,000 บาทเป็นค่าสงเคราะห์ศพค่ะ